โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้คลิปคลิปวิดีโอนี้ผมมาทำอะไรนะ วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าขอบคุณที่รับชมไอ้ไฟล์เบสซีผมนะ เนี่ยอีพวกเนี้ย พวกวิดีโอ พวกเนี้ยครับผม ขอบคุณนะที่มาติดตามผมตั้งแต่ไอ้วิดีโอตัวเนี้ยครับผม แล้วก็มาเป็นวิดีโอตัวนี้ ใช่ครับผมวิดีโอตัวนี้ครับผมเป็นวิดีโอที่บอกเลยว่าคนดูเยอะมากครับผมห้าสิบคนนะ วันนี้เราจะมาทำตามธรรมเนียมเดิมครับผมผมของไอ้วิดีโอตัวนี้นะที่ผมเพิ่งทำไปนั่นก็คือ คือเออเดี๋ยวบอกช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าเราจะทำวิธีแบบวิดีโอตัวนี้เลยครับนั่นก็คือ บอกว่าว่าเอ้เนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยเราจะมาบอกครับผมว่า project ต่อไปเนี่ยที่ผมจะทำเนี่ยคือไอ้กีคือแบบเนี้ยผมเนี่ยแบบเนี้ยแล้วค่อยมาเป็นวิดีโอแบบนี้ครับผมโอเคนะ ก็ถ้างั้นถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยและทุกอย่าง และทุกคน สามารถติดเชื้อได้ แม้แต่คนใกล้ตัว ฉันสงสัยว่าคุณรู้หล่อนทำอะไร ผู้ทรยศอยู่ที่ไหนในเบอร์ลินทำลายกองทัพของหล่อน หรือนักบินของคุณจะเลือดออกตายเราต้องออกไปจากตรงนี้ตรงนั้นไง ประตูมิติเปิดแล้ว บางคนบอกไว้ว่ากองทัพจะตายอย่างยาวนาน ที่จะทำให้โลกติดเชื้อ นั่นไงต้องหยุดเหรอเธอ เมื่อเวลามาถึง ฆ่าเธอซะ ขอถามความรู้สึกหลังจากดูคลิปนี้หน่อย คุณรู้สึกไง รู้สึกอ่าแปลกใจไหมที่ว่าผมทำอันนี้คือเป็นน่าจะงานแรกนะที่ผมทำอะไรแบบนี้ เพราะว่าผมเนี่ยจะไปฝึกทำ Far Cry หก นะที่ตอนนี้ไม่วางขายหรอกรอตอนประมาณเดือนตุลาเนี่ยแหละ ผมน่าจะทำคลิปออกมานะ ใช่นั่นแหละ เนื้อเรื่อง Far Cry หก นะ ส่วนถ้าเป็นพวก quest ฟาร์มอะไรพวกนี้ผมจะไปไลฟ์ที่ Twitch นะ ก็อย่าลืมไปกด ติดตามผมที่ Twitch นะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรไลฟ์ครับผม เพราะว่าผมยังไม่หา ผมยังไม่รู้เลยนะว่าจะหาอะไรมาไลฟ์สดดี โอเคพวกคลิปฟาร์มของอะไรพวกนั้นน่ะจะอยู่ในคลิปนั้นนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องหลักเนี่ย ถ้ามันเป็นประมาณแบบ Far Cry ห้าครับผมนั่นก็คือเนื้อเรื่องหลักจะมาหาเราเอง อย่างนั้นเนี่ยผมจะอัดเฉพาะตอนที่ ผมอ่ะ เจอ เล่นไปในระดับหนึ่งแล้ว อันนั้นน่ะมันจะง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นพวก quest หลักครับผม ผมผมจะทำ quest หลักหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปทำอีก quest หนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผม มันจะเป็นประมาณนี้นะ โอเคมา ความรู้สึกที่ผมได้ดูคลิปที่ตัวเองทำครับผมนั่นก็คือแบบ ทำไปได้ยังไงวะอะไรประมาณนี้ครับผมผมจะคิดอะไรประมาณเนี้ย นี่แล้วผม ก็ถ้าใคร แบบ อยากเม้นนะก็เม้นได้ครับผมอยากวิจารณ์วิจารณ์ได้ โอเคนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมขอลาไปก่อนเนาะแล้วอีกอย่างผมมี outro ใหม่แล้วนะ แล้วนะโอเคก็ปิดไปตามปิดไปพร้อม outro ใหม่แล้วกันนะบาย แล้วแจกกันครับผมไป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 เซนเตลันเตลันโตปะดิปะปะปะดิปะดิไปไปดิไปดิเซนเตลันโตปะเตไลเตไลเตนดาโดไปไปดิไปดิไปดิเซนเตลันโตปะเตไลเตไลเตตะโดไปดิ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 เซนเตลันโตปะอิปะปะปะดิปะดิไปดิไปดิเซนเตลันเตลันโตปะดิปะปะปะดิปะดิไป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 ดิเซนเตลันโดสติไลเตไลเตนดาโดไปดิไปดิไปดิเซนเตลันโตปะเตไลเตไลเตนดาโดไปดิไปดิไปดิเซนเตลันโต